สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ลองแกะข้างในดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้ marui G ยี่สิบหก ครับ เป็นตัวอัดลมสปริง ก็มาดูด้านในกัน ก็ก่อนอื่นเนี่ย ถอด magazine ก่อน magazine นี้ถ้าใครจะถอดก็ไม่มีอะไรมาก ก็ระวังสปริงกระเด็นออกแล้วกัน มีน็อตแค่สองตัวนี้ ก็ออกได้แล้ว ก็หาพื้นที่ปิดไว้นะครับ ระวังสปริงมันหลุด อันดับแรกก็คือ จะมีน็อตอยู่ทั้งหมดห้าตัว ตรงนี้ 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 และสุดท้ายอันนี้ ก็ เราก็จะไขน็อตทั้งหมดห้าตัว แล้วก็ตอนเอาออกเนี่ย ก็คือค่อยๆเปิดออก ระวังตรงนี้ ชุดนี้จะเป็นตัวกระบอกสูบ คือเวลาเราเหนี่ยวไกเนี่ย ตัว ไกมันก็จะดึงตัวกระบอกสูบชุดนี้มา แล้วก็จะมีสปริงแข็งๆตรงเนี้ย พอสุดตำแหน่งไกปุ๊บมันก็จะตีอัดเข้าไป คล้ายๆกับตัว ปืนไฟฟ้า ก็โอเค ประมาณนี้ งั้นมาเริ่มกันครับ ก็ไขน็อตก่อน ห้าตัว โอเค ก็ ออกหมดแล้ว จากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆเปิดมันขึ้นมา แต่ระวังตรงนี้มันจะมีตัว ชุดสูบมัน เดี๋ยวสปริงมันจะเด้งหาย จะจะเด้งแล้วดึงชิ้นส่วนออกอันอื่นก่อน ก็ค่อยๆดึง โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมี ลูก ประมาณสิบนัดที่มันค้างอยู่ สปริงตัวนี้เกี่ยวกับตรงนี้ แล้วก็ ชุดนี้ก็ไม่มีอะไร ก็ถอดได้เลย หลักการทำการของมันก็คือ ลูกมันจะเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ รอตรงนี้ แล้วก็ตัว เอ่อลูกสูบอะไรอะไม่ใช่สิ ท่อซะกันท่อตรงนี้มันก็จะ ถอยกลับมา ดึงลูกไปหนึ่งลูก แล้วก็ปิดกับหัว nozzle ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ ตัวสปริงด้านหลังมันก็จะดึงลูกสูบตรงนี้ แล้วพอหลุดปุ๊บมันก็จะดันปล่อยออกไป หลักการก็คล้ายๆกับตัวปืนไฟฟ้าเลย ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็ถอดชุดตัวลูกสูบมัน ก็จะมีสปริงระวังมันเด้ง ก็ประมาณนี้ครับมีสูบกับมีสปริง แค่นี้เอง โอลิงนี่ไม่เกี่ยว แล้วก็ ตัวลูกสูบ อะไรนะกระบอกสูบลูกสูบ ตัวนี้ซีลยางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มัน มันไม่ค่อยหนึบ ไม่รู้หา ใหญ่กว่านี้มาเปลี่ยนได้หรือเปล่า ประมาณนี้ ส่วนชุดหน้าก็ มี นี่น่าจะเป็นซิงค์อัลลอยมั้ง ก็เวลานั่นลูกมันก็จะกระแทกอย่างนี้ ตัวนี้มันจะบิดนิดนึงแล้วมันจะมีร่องอยู่ก็คือ บิดแล้วก็ออก ประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวกด hop ก็จะมี hop อยู่ตรงนี้ และด้านในก็จะมี ถ้ามองเห็น เห็นไหมเนี่ย มันจะมียาง hop อยู่ข้างใน ตัวนี้ก็เป็นตัว จับลูก ประมาณนี้ครับ ท่อเป็น พลาสติก ทั้งดุ้นเลย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพลาสติกก็แกะได้ละแกะแล้วก็ถอด แล้วก็เปลี่ยนยาง hop ข้างในตรงนี้มียาง hop เส้นเล็กๆอยู่ตรงนี้อยู่ ตัวนี้ก็ไกไม่มีอะไรครับ สปริงดึง ตัวนี้ก็ไว้ดึงตัวลูกสูบ ที่บอก จะอยู่ท่านี้แล้วก็ดึง ไปตรงนี้เพื่อให้มันปล่อยพอถึงเวลาจุดที่มัน ตรงนี้ครับ นี่ มันจะอยู่อย่างนี้เพราะว่าแมกกาซีนเราอยู่ตรงนี้ดันไว้อยู่ แล้วมันก็จะปล่อยปุ๊บเสร็จแล้วพอหลุดระยะแมกกาซีน ตัวฐานนี้ก็จะตก ตัวลูกสูบก็จะดันไป ก็หลักการง่ายๆน่าสนใจทีเดียว โอเค ประมาณนี้ครับ